อ่านตามครูนะครับ อ่านเสริม ใช้โทรทัศน์ ให้ประหยัดค่าไฟฟ้า ข้อควรปฏิบัติในการใช้โทรทัศน์ให้ประหยัดค่าไฟฟ้า เลิกเปิดโทรทัศน์ทิ้งไว้โดยไม่มีคนดู เลิกปรับจอโทรทัศน์ให้สว่างเกินความจำเป็น เพราะหลอดภาพจะมีอายุการใช้งานสั้นและสิ้นเปลืองไฟ เลิกเปิดโทรทัศน์หลายเครื่องเพื่อดูเรื่องเดียวกัน ในเวลาเดียวกัน เมื่ออยู่ในบ้านเดียวกัน หรือในอาคารเดียวกัน ยกเว้นกรณีจำเป็น เลิกเปิดโทรทัศน์ล่วงหน้าเพื่อรอดูรายการที่ชื่นชอบ เปิดดูรายการเมื่อถึงเวลาออกอากาศ เลิกเปิดโทรทัศน์โดยต่อสายผ่านเข้าเครื่องเล่นวิดีทัศน์ เพราะต้องสิ้นเปลืองไฟฟ้า ให้กับเครื่องเล่นวิดีทัศน์โดยไม่จำเป็น เลิกปิดโทรทัศน์ด้วยตัวรีโมทคอนโทรล เพราะเปลืองไฟ เมื่อจะปิดควรปิดสวิตช์ที่ตัวเครื่อง เปิดหน้าต่อไปครับ อ่านเพิ่ม เติมความหมาย มาดูคำศัพท์เพิ่มเติมนะครับ คำศัพท์แรกคือการขนส่งนะครับ ในรูปก็คือรถเมล์นะครับ คำต่อไปครับ รีโมทคอนโทรลนะครับ รีโมทคอนโทรลก็มีลักษณะเหมือนในรูปนะครับ มีปุ่มมากมายสำหรับสำหรับการกดเพื่อปรับต่างๆ เช่นปรับเสียง ปรับช่องนะครับ คำต่อไปครับ สวิตช์ครับ สวิตช์ก็คือปุ่มเปิดปิดนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสวิตช์เปิดไฟนะครับ หรือก็คือปุ่มเปิดปิดไฟนั่นเอง ต่อไปนะครับ การประมงนะครับ การประมงในนี้ก็มีรูปให้ดูสองรูปนะครับ เป็นรูปแบบการประมงแบบพื้นบ้าน แล้วก็เป็นเรือประมงนะครับ ที่ชาวประมงออกทะเลไปไกลๆนะครับ อันนี้ก็เรื่องของการประมง ต่อไปมาดูคำศัพท์นะครับ แต่ละคำอธิบายว่าอย่างไร คำแรกนะครับ การขนส่งนะครับ หมายถึงการทำธุรกิจเกี่ยวด้วยการบรรทุกและส่งสินค้า คำต่อไปนะครับ การคมนาคม หรือการคมนาคมนะครับ อ่านได้สองแบบนะครับ หมายถึงการติดต่อไปมาถึงกัน การสื่อสาร คำต่อไปนะครับ การประมง หมายถึงการจับสัตว์น้ำ ต่อไปนะครับ เครื่องเล่นวิดีทัศน์ หมายถึงอุปกรณ์ไฟฟ้าใช้สำหรับเล่นวิดีทัศน์ โดยต่อเชื่อมกับเครื่องรับโทรทัศน์ คำต่อไปนะครับ โทรทัศน์ หมายถึง กระบวนการถ่ายทอดเสียงและภาพ ได้พร้อมกันจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง โดยวิธีเปลี่ยนคลื่นเสียงและภาพให้เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกสู่อากาศ เปิดหน้าต่อไปนะครับ คำต่อไปนะครับ น้ำมันดิบ หมายถึง น้ำมันที่สกัดหรือสูบขึ้นมาจากแหล่งกำเนิด และยังมิได้ทำให้บริสุทธิ์ หรือยังมิได้นำไปกลั่นแยกประเภท คำต่อไปนะครับ ผลกระทบ หมายถึง ผลของการพูดหรือการกระทำที่กระเทือนไปถึงผู้อื่น คำต่อไปนะครับ ผลิต ทำให้เกิด มีขึ้นตามที่ต้องการ ด้วยอาศัยแรงงาน หรือเครื่องจักร คำต่อไปนะครับ พลังงาน หมายถึง แรงที่เกิดขึ้นและสะสมตามธรรมชาติ สามารถสร้างให้เพิ่มขึ้นเพื่อใช้ตามความประสงค์ ด้วยวิธีการทางเทคโนโลยี คำต่อไปนะครับ พัฒนา หมายถึง ทำให้เจริญ คำต่อไปนะครับ รถเมล์ หมายถึง รถโดยสารประจำทาง คำต่อไปนะครับ รีโมทคอนโทรล หมายถึง อุปกรณ์ควบคุมระยะไกล คำต่อไปนะครับ ลิฟต์ หมายถึง ห้องเล็กๆ แขวนอยู่กับลวดสลิง เคลื่อนที่ด้วยพลังไฟฟ้า สำหรับนำคนหรือของขึ้นลงในอาคารสูง คำต่อไปนะครับ เศรษฐกิจ หมายถึง งานเกี่ยวกับการผลิต การจำหน่าย จ่ายแจก และการบริโภคใช้สอย สิ่งต่างๆ คำต่อไปนะครับ สวิตช์ หมายถึง อุปกรณ์ไฟฟ้าชนิดหนึ่ง ใช้สำหรับปิด เปิด หรือเปลี่ยนวงจรไฟฟ้า คำต่อไปนะครับ ออกอากาศ หมายถึง การแพร่ภาพและเสียงจากสถานีส่งมายังเครื่องรับโทรทัศน์หรือวิทยุ คำต่อไปนะครับ อร็ดอร่อย หมายถึง อร่อยเหลือเกิน อร่อยจนติดใจ มาดูหน้าต่อไปนะครับ อ่านประโยค ต่อไปก็จะเป็นประโยคตัวอย่างจากคำศัพท์ที่เราอ่านมาแล้วนะครับ อ่านตามครูนะครับ รู้จักคิด รู้จักใช้ ชาติไทยจะพัฒนา ประหยัดไฟวันละนิด ช่วยเศรษฐกิจของชาติ พลังงานหลักคือน้ำมันดิบ ทั่วทั้งโลกกำลังขาดแคลนและมีราคาสูง พอน้ำมันแพง ก็มีผลกระทบต่อการคมนาคม การขนส่ง และอื่นๆอีกมาก ไปหน้าต่อไปนะครับ